ได้มาแล้วครับ พัดลมพกพาตัวแรงที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในขณะนี้ครับ Jisulife นะครับ คือมันเป็นพัดลมตัวเล็กที่ถือเนี่ยแต่ว่าเป่าแรงมากนะครับ เดี๋ยวดูในวิดีโอจะเข้าใจว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ในวันนี้เรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับ ได้มาจนได้ บอกเลยว่าราคาก็แรงนิดนึง แต่ว่าก็ตามราคาเลยนะครับ คุณภาพของเขามาดูกันครับ
ห้าห้าห้า Infinity
ไม่ต้องพูดมากครับ เราแกะกล่องดูตัวสินค้ากันก่อนเลยนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นด้านบนเป็นสีเงินนะครับ แบบแบบพรีเมียมดูนะครับ เห็นตัวพัดลมของเราชัดเจนนะครับ ด้านข้างมีบอกวิธีการใช้งาน แล้วก็ด้านนี้ก็จะบอกอุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับ รวมไปถึงฟังก์ชันพวกสเปคเล็กๆน้อยๆนะครับ แบตเตอรี่ เก้าพัน มิลลิแอมป์ขนาดอะไรพวกเนี้ยต่างๆกันานา เราดูข้างในของจริงเลยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา อ่า มาดูกันนะครับ แกะกล่องดูสัมผัสแรกครับพัดลมตัวพรีเมียมดูกันครับปึ๊บมาโอ้โห ขนาดแค่ตัวกล่องยังมาแบบพรีเมียมเลยนะครับ นี่ โอ้นี่พัดลมจริงเหรอครับเนี่ย ผมนึกว่าเป็นแบบมือถงมือถืออะไรอย่างนี้นะครับ โอ้โห นี่จะมันจะต้องมาพรีเมียมขนาดนี้เลยเหรอครับ นี่ อย่างเท่ครับ อือหืออ่า ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เราดูก่อนนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ตัวพัดลม อันนี้เป็นถุงผ้าครับ อ่า เป็นถุงผ้ากำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับ ส่วนนี้คืออุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ รวมไปถึงหัวเปลี่ยนต่างๆด้วยนะ อ่า มีอะไรบ้างเก็บมาให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ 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 อ่า โอเค หมด ว้ากล่องพรีเมียมจริงๆ อ่า นี่นะครับ มีเหมือนตัวฐานตั้งนะครับ เราจะสามารถตั้งวางได้ด้วยนะครับ เหมือนเป็นพัดลมอะไรอย่างนี้นะ อ่า แล้วก็จะมีหัวสองหัวมาให้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ครับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็เป็นพวกสายชาร์จพวกอะไรพวกนี้นะครับ เรามาดูกันว่าได้อะไรมาบ้าง เทมาให้หมด โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหคู่มือด้วยครับ โอ้ สายอะไรเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย อ่าอ๋อ ให้มาทั้งสองเลยครับ เป็น ยู เอส บี C to C นะครับ ส่วนนี้ A to C นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นสายคล้องมือ อ่าสายคล้องมือนะครับ จะได้ไม่หลุดมือแหมอยู่เหมือนของลาบูบูเลย <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อ่า เป็นพวงกุญแจไว้ห้อยนะครับ ส่วนอันนี้ เอ้ย อันนี้คืออะไรครับ อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นแปรงทำความสะอาดหรือเปล่า เออ นี่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ไม่เคยเห็นว่ามีอะไร อึ๊บ ใช่ไหมอ่า ใช่ครับ เป็นแปรงทำความสะอาด เอาไว้เผื่อบางทีฝุ่นฝนเข้าไปอย่างเงี้ย ได้ทำความสะอาดได้นะครับ โอ้โห เพียบพร้อมมาในขนาดนี้ครับ <laughs> ผมไม่เคยซื้อพัดลมอะไรพกพาตัวไหนที่แบบเอ้ยจะมีของอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าเหมือนที่ผมบอกครับว่าราคาก็แรงหลักพันนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าพรีเมียมจริงๆ ดูจากขนาดน้ำหนักที่ถือก็ถือว่าแตกต่างกับตัวอื่นอย่างสิ้นเชิงนะครับ ผมรู้สึกว่าที่ถือเนี่ยคงเป็นแบตเตอรี่ทั้งอันแน่เลย <laughs> ข้างบนนี้ลมนะครับ แล้วก็มีมีความแรงมากนะ เพราะเมื่อกี้ที่อ่านด้านหลังกล่องไป ตัวนี้ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่เมื่อกี้เท่าไหร่นะ เก้าพัน ใช่ไหม เก้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เก้าพัน มิลลิแอมป์นี่เยอะกว่ามือถืออีกนะครับ นี่ เห็นไหม เก้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ถือว่าแบตเตอรี่เยอะพอสมควรเลย ไม่ใช่เยอะพอสมควรแหละ เยอะมากเลยแหละนะครับ โอ้โห อ่ะ โอเค ก็นี่ครับของทั้งหมดที่ได้มาในหนึ่งกล่องนะเพื่อนๆซื้อหนึ่งกล่องมาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพระให้ดูตรงนี้ไป The World Number One Portable Fan Brand นี่ เป็นยี่ห้อพัดลมพกพาอันดับหนึ่งของโลกในเวลานี้นะครับ ไม่ธรรมดา เรามาดูในส่วนของสเปคของเขาก่อนดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ แบตเตอรี่มีถึง เก้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานติดต่อกันได้ต่อเนื่องถึง หก ชั่วโมงครับ สูงสุด หก ชั่วโมงทีเดียวนะครับ และใช้เวลาในการชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ เฮ้ย ชาร์จ สอง ชั่วโมงครึ่งใช้ได้ หก ชั่วโมงก็ถือว่าคุ้มนะครับ มีหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ และปุ่มปรับเป็นแบบล้อเลื่อนครับ หมุนได้อย่างง่ายได้ ตัวพัดลมนะครับ ผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ และสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน รอบต่อนาที หรือเทียบเท่าไดร์เป่าผมเลยนั่นเองนะครับ และอย่างที่แกะกล่องไปเห็นแล้วนะครับ มีอุปกรณ์เสริมมากมาย สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีแบตเตอรี่มาหรือเปล่า เปิดได้เลยไหมหรือว่าต้องชาร์จก่อนในการใช้ครั้งแรก อ่าเปิดได้เลย โอ้โห นี่ครับเวลามาเปิดปุ๊บจะมีตัวเลขอยู่เห็นไหมครับ นี่คือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วมันก็จะปิดไปนะครับ อ่าอ่าสีเขียวข้างใน อ่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็สามารถเลื่อนเนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนเห็นไหมครับ อ๋อไม่ใช่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้คือแบตเตอรี่ อ๋อแบตเตอรี่ขอโทษครับ เมื่อกี้แบตเตอรี่เหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นเลขไหมครับ เลขหนึ่ง นี่คือลมหนึ่งนะครับ นี่แค่ลมหนึ่งเหรอเนี่ย ลมหนึ่งตอนเนี้ยความรู้สึกผมนะครับ คือเอาไปปิดก่อนปิดก่อน ลมหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกผมที่โดนลมเมื่อกี้นะครับ เทียบเท่าพวกพัดลมธรรมดาทั่วไปที่เปิดเลย นี่แค่เบอร์หนึ่งนะครับ ลองสักสามมาแล้วกันหนึ่งห้าสิบร้อยแล้วกันดูนะครับ กดค้างเพื่อเปิดนะ โอเค นี่แบตเตอรี่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ผมเมื่อกี้เบอร์หนึ่งใช่ไหม ไปสักเบอร์ อ่ะ ห้าสิบก่อน โอ้โห เอาจริงดิ นี่ฟังเสียงนะ ผมเป่าใส่ไมโครโฟนให้ดู โอ้ อ่ะห้าสิบเท่านี้ โว้วอ่ะลองท่าร้อยอะครับ โอ้ โอ้โห โอ้ เวอร์ โอ้ บอกว่านี่เป็นเครื่องเป่าลมแบบเอ่อแรงๆอ่ะ ที่แบบว่าเขาไว้เป่ามอไซค์แห้งงั้นผมก็เชื่อครับ เฮ้ยแรงจริงครับ ไม่น่าเชื่อครับ ตัวเล็กแค่ถือในมือนี่มันทำความแรงได้ขนาดนี้เลยครับ ผมจะต้องเอาอะไรมาให้เพื่อนเห็นดีครับ พัดอ่ะลองลองอันนี้ก็ได้อ่ะนี่ไอถุงที่เขาใส่มานะครับอ่ะลองเปิดดู นี่เบอร์หนึ่ง เอ้ย เบอร์หนึ่งไม่ใช่เหรอ เบอร์หนึ่งเองนะ โอ้โห ไม่ได้ละอ่ะนี่เบอร์หนึ่งอ่ากล่องเป่าไม่ไปใช่ไหมเพิ่มไป อืม ทำไปเล่นไปโอ้โห ไปซะไปซะ ดูดิ แค่แบบสามสิบกว่าเท่านั้นนะครับ โอ้โห โอ้แล้วคือมันก็ง่ายครับแบบแบบเลื่อนๆเปิดปิดเอาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมีอะไรหนักกว่านี้ไหมเดี๋ยวอ่ะลองดูรีโมทดิอ่ะวางรีโมทไว้อย่างนี้ดูนะครับ นี่ถ้าเป่ารีโมทไปนี่หนักและอาการ อ่านี่ยังไม่ไปนะครับเราต้องเพิ่มไป ไปเอาร้อยเลยแล้วกัน ดูนะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ รีโมทนะครับนี่รีโมทนะครับแล้วปากเป่า ยังไม่ไปเลยโอ้โหเป่ารีโมทกระเด็นครับสุดครับเฮ้ยอะไรจะขนาดนี้เวอร์วังอลังการไปแล้วครับ <laughs> เห็นไหมครับสมคำล่ำลือไหมครับผมไม่แปลกใจเลยครับที่เขาบอกว่าแบรนด์เขาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกผมว่าก็จริงอ่ะคือมันทำได้แบบเป่าได้ในขนาดนี้ครับเป่ามันปลิวจะทุกสิ่งทุกอย่างเลยมั้งเนี่ยที่ที่ผมเคยเห็นภาพที่เขาเล่นกันนะครับเขาไปเป่าดินเป่าหญ้าอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเราลองไปลองเล่นดูกันนะครับไปดูกันว่าเป่าพวกนั้นจะกระจายขนาดไหนครับอ่ะมาลองดูกับก้อนหินดินทรายกันดีกว่าครับนี่ตรงนี้เพียบเลยเป็นกองเลยอ่ะเราลองเป่าดูเลยนะครับ อ่านี่เบอร์หนึ่ง พอได้อยู่พอได้อยู่อ่าไปเราเพิ่มขึ้นไป เพิ่มไปเพิ่มไป เพิ่มไปเรื่อยๆอ่า เห็นไหมครับ พวกหินอะไรที่มันไม่ได้ติดอ่ะมันก็จะออกพวกนี้คือมันติดมันเลยไม่ออกนะครับเนี่ยพวกนี้พวกเนี้ยเห็นไหมดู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  ออกมาเลย ดูดิ โอ้ นี่ยังไม่สุดนะยังไม่ร้อยนะเราไปร้อยเลยไหม อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไป ดู นี่นี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ นี่นี่ตรงนี้อ่ะดูหน้าจอตรงนี้ให้เคลียร์เลยดู เห็นไหม เรียบร้อยเห็นไหมสไลด์ก้อนหินเลย โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วแล้วก็จะมีเรื่องของไฟในฐานะตรงนี้นะครับนี่ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับถ้าเราไม่อยากให้เปิดไว้นี่กดด้านหลังนี่ครับเห็นไหมสว่างกระพริบกระพริบกระพริบกดอีกทีก็จะปิดนะครับปิด เปิดเบา เปิดแรง กระพริบกระพริบกระพริบอ่าเผื่อบางคนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากใช้ก็ปิดไว้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเปิดไว้ก็เท่มันจะได้เห็นว่าเอ้ยเรามันทำงานอยู่อะไรเงี้ยมันจะเฟี้ยวกว่ามันมันรู้สึกดีกว่านะอ่า อ่ะแล้วคราวนี้ครับเรามาช่วยอุปกรณ์เสริมทั้งหมดดีกว่านะครับสามอันที่ได้มานะครับหนึ่งแน่นอนครับแท่นตั้งเราสามารถตั้งอย่างนี้แล้วก็เปิดเป็นพัดลมได้อ่าสบายๆสามารถตั้งเครื่องได้นะครับสองครับตัวนี้สำหรับใส่แบบไว้เป่าเน้นเป็นจุดนะครับส่วนเนี้ยส่วนมากเอาไว้ใช้พวกเป่าลมพวกของเล่นหรือพวก เบาะอะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้ได้ด้วยนะครับแทนเครื่องเป่าลมได้เลยเครื่องสูบลมอะไรพวกนี้ได้เลยสุดยอดอ่ะต่อไปอันสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นเปรียบเสมือนไดร์เป่าผมนั่นเองนะครับเน้นให้มันลมทั้งหมดที่กระจายออกอะออกเฉพาะตามช่องนี้นะครับแล้วมันก็จะแบบสามารถแบบเป่าได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นสมมติว่านี่คือเสื้อเราเนี่ยก็แบบเป่าฟ้าเป่าแห้งเป็นจุดเป็นจุดไปเลยนะครับ ดีมากดีมากตัวนี้นะแล้วแต่การใช้งานเป็นแบบยางตัวนี้เป็นยางเป็นยางเข้ากันมันแค่เสียบเข้าไปปุ๊บจบเลยไม่ต้องมีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่นะครับอันนี้ถอดก่อนมันไม่ถนัด <laughs> อ่ะตัวนี้นะครับปุ๊บผมมาใช้ในการเป่าลมตรงนี้ให้ดูเรามาทดลองเป่าลมกันดูดีกว่านะครับเป็นแบบห่วงยางเล็กๆของลูกสาวนะครับอ่ะผมลองดูกันนะ ลองจากเบอร์หนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเข้าหรือไม่นะครับแล้วจับกดคือมันไม่ได้เล็กขนาดที่แบบเข้ามาในช่องได้แล้วต้องจับให้มันพอลมจะเป่าได้อย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมพอได้แต่น้อยหน่อยเราเพิ่มแรงเข้าไป อ่าโอเคเห็นไหมครับ นี่จับกดไว้ ชัดเจน อ่า เห็นไหมครับอ่าเป่าได้ครับคือใช้ทดแทนเครื่องสูบลมอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ อ่าแจ๋ว สำหรับคนที่แบบไม่อยากใช้ปากเป่าอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับเห็นไหม เยี่ยมอู้อเนกประสงค์มากเลยครับว่าส่วนอันนี้ก็ใช้เหมือนเป่าผมแหละเดี๋ยวลองเป่าดูกันว่าเป็นยังไงนะก็ไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับผมนี่แหละครับอ่ะ ลองเป่าดู อ่าสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ โอ้โหเย็นจริง นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ขนาดนี้เลยครับเดี๋ยวผมลองไปร้อยดูนะ โอ้โห เห็นไหม เฮ้ยเย็นเลยอ่ะเย็นแบบ โอ้โหเย็นทันทีเลยครับ อ่าได้อยู่นะครับอ่ะทีนี้ผมลองใส่ที่หัวอย่างนี้ดู ปุ๊บ เออ เหมือนได้เป่าผมจริงๆครับ พูดถึงได้เป่าผมเลยเนี่ยเวลาเราจะไดผมใช่ไหม ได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 โอ้ ผมเปียกๆมาผมแห้งได้เลยนะครับเป็นแบบลมเย็นด้วย <laughs> คือไม่ไม่ได้มันไม่ได้ทำความร้อนมันแค่แบบเอาลมอย่างเดียวเน้นลมแรงนะครับ โอ้ เนี่ยเหมือนที่ผมบอกถ้าเกิดว่าเราเป่าเสื้อบางทีเสื้อเปียกหรืออะไรเงี้ยเราติดหัวนี้ไปครับแล้วก็ลูดอย่างนี้เลยนี่ ลูดอย่างนี้เลยนี่ลูดเลย ลูดอย่างนี้เสื้อแห้งแน่นอนโอ้โห โอ้ ไม่ธรรมดาครับ แหมผมปลิวนึกว่าแบบเล่นคอนเสิร์ตชาวร็อกอะไรอย่างนี้อยู่เปิดพัดลมให้ผมปลิว อย่างเท่ อู้สุดยอด โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ ต้องบอกเลยว่าสมคำล่ำลือจริงๆครับสำหรับพัดลม Jisulife ตัวนี้นะครับคือเคยได้ยินมานานแล้วแหละไม่เคยได้ทดลองใช้เลยเพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าราคามันสูงนะครับแต่เท่าที่ได้มาลองใช้ดูแล้วครับ คุณภาพตามราคาจริงๆครับประโยคนี้นี่ได้รับการพิสูจน์แล้วครับจริงๆครับพอราคาสูงก็จริงแต่ด้วยความแรงของเขาที่มาแบตเตอรี่ที่ให้มาเยอะอุปกรณ์เสริมต่างๆพร้อมขนาดสายชาร์จยังให้มาสองแบบเลยครับเคยเห็นไหมล่ะครับปกติทุกอันอื่นนะก็ถ้าจะ A to C ก็ A to C จะ C to C ก็ C to C ไปเลยอันนี้มีมาให้เลือกเลยนะครับรวมถึงมีอุปกรณ์ในการดูแลรักษาต่างๆเช่นพวกแปรงและก็ถุงผ้าอย่างนี้อีกแบบครบเครื่องบอกแล้วครับครบเครื่องสุดๆไปเลยนะครับหัวปงหัวเปลี่ยนอะไรเงี้ยคือโห ตัวเดียวจะใช้ได้หมดเลยเหรอจะเป็นตัวเป่าลมแบบเป่าฝุ่นก็ได้เป่าผมก็ได้เป่าให้แห้งเป่าให้เสื้อผ้าแห้งอะไรก็ได้เป่าลมก็ได้แล้วก็แบบทำให้เราเย็นได้โอ้โหตัวเดียวครบจบจริงๆครับราคาที่เสียไปผมว่าคุ้มค่านะครับนี่ยอดอ่ะไงได้ไปสนใจนะครับก็ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับเป็น Official ของเขาใช้เลย Jisulife เลยเนี่ยแหละครับอย่าลืมนะครับเขาการันตีว่ายี่ห้อของเขาคือแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกในเรื่องของพัดลมพกพาในเวลานี้นะครับอ่าถ้าคิดจะซื้อพัดลมพกพาสักตัวแบบเอาสูงสุดไปเลยก็เนี่ยแหละครับนี่คือแบบสูงสุดของห่วงโซ่อาหารของพัดลมพกพานะครับ Jisulife ตัวนี้นะครับยอดเยี่ยมมากเลยเขามีรหัสรุ่นอะไรไหม อืมไม่มีไม่มีบอกรหัสรุ่นอะไรนะครับอ่ะไม่เป็นไรก็เนี่ยนะครับตัวนี้อย่างที่เห็นไปเพื่อนจะต้องเคยเห็นกันบ้างนะเนาะอ่านี่ครับสนใจจัดถึงใต้วิดีโอครับอย่างที่บอกไป แล้วยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดผมมีของเจ๋งๆแบบนี้จะได้เอามาแนะนำเพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกันอีกนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ